สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD โอ้ยตอนนี้จ่าบอกเลยว่ามีคลิปอยากจะตัดต่อแต่ไม่มีเวลาตัดต่อ แล้วก็ตัดต่อไม่เป็นอีกต่างหากนะครับ คือถ้าเห็นดูคลิปเก่าๆของจ่าก็จะมีแค่เอามาแปะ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 แล้วก็ อัปโหลดไปฮะไม่ใช่มือโปรคือทำก็ทำเพื่ออยากใจแบบอยากนำเสนอ อยากให้ได้เห็นความรับรู้ความรู้สึกและ และมุมมองรูปภาพต่างๆ ที่จ่าได้เก็บบรรยากาศมาให้นะครับ ก็ถ้าก็อย่าถือสาจ่าแล้วกันถ้าทำไปแล้วโอ้ยไม่เป็นมือโปรภาพอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะอ่ะวันนี้จ่ามาคุยเรื่องอะไรเหรอครับเอ่อ ก็คลิปนี้ขอทำก่อนแล้วกัน เดี๋ยวยังมีคลิปมอสล่าที่ไปเที่ยวงานแอร์โชว์นะครับไปดู เอฟ ยี่สิบสอง เอฟ สามสิบห้า เอ็ม วี ยี่สิบสอง อ่ามี ซี ห้า ซี สิบเจ็ด อ่า เอฟ สิบแปด นะ เอฟ สามสิบห้า อีกโอ้เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวต้องดูคลิปนั้นสนุกอีกแน่ๆ วันนี้จะมาคุยเพื่ออยากจะพาทุกท่านมา แสดงความยินดีกับน้องตีนะครับ น้องตีก็เป็นทหารนาวิกโยธินที่จบหลักสูตร ของอเมริกา และนี่เป็นคนแรกนะครับที่จ่าเจอที่เป็น ทหารชั้นประทวน แล้วได้มาเรียนหลักสูตรในอเมริกา อเมริกาสปอนเซอร์ทุกอย่าง ให้น้องได้รับรู้ความรู้สึกของทหารชั้นประทวนของเรานะครับ ของกองทัพอเมริกาว่าเขามีศักยภาพและอำนาจมากน้อยแค่ไหนในกองทัพนะครับ ก็ดีใจมากๆ และน้องได้จบหลักสูตร และน้องได้ชวนจ่าไปงานจบหลักสูตร เขาบอกเลยว่า เป็นครั้งแรกที่ได้ไปงานนาวิกโยธินอเมริกา ทุกทีจะอยู่งาน ทุกอย่างงานเป็นงานของกองทัพเรือ ไม่ว่างานจะรับประกาศจบหลักสูตรอะไรก็แล้วแต่งานกระทรวงเกษียณอะไรจะเป็น กองทัพเรือหมด แล้ว พอเข้าไปแล้วเนี่ย ขนลุกอะ <laughs> ขนาดตัวเองเป็นทหารอเมริกันแต่ได้ไปงานของอีกกองทัพหนึ่งแล้วขนลุกเลย ขนลุกเลย ขนลุกยังไงต้องตามไปดูครับ ต้องตามไปฟังเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวจ่าพาไปดูเลยจ่าแบบอัด โอ้โห เห็นแล้ว ทุกท่านจะ สุดยอด มา ตามมา
Near and dear to class of X twenty-two heart, uh, position so lost and destroyed, but almost inherited uh, here inside of the
The class honor graduate will now present the
From the halls of Montezuma to the shores of Tripoli, we fight our country's battles in the air, on land and sea. First to fight for right and freedom, and to keep our honor clean. We are proud to claim the title of United States Marine.
The chief instructor will now dismiss the class.
Class four T A C twenty-two, dismissed.
Ladies and gentlemen, this concludes the graduation ceremony. Thank you for attending.
คือก่อนอื่นบรรยากาศเขาเรียบง่ายมากๆ ไม่มีพิธีรีตอง ไม่มีอะไร ไม่ต้องมีสีสัน ไม่ต้องมีอะไรมากมาย แตกต่างจากกองทัพเรือของจ่ามากๆ กองทัพเรือของจ่าเนี่ย โอ้ย ญาติโยโหติกา นู่นนี่นี่เยอะแยะไปหมดนะ และขอบอกเลยว่า คนที่เป็น present หรือเป็นครูฝึกอ่ะเขานั่งเหมือนหุ่นเลยอ่ะ กองทัพเรือเหรอ อ๋อเหรอ ก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าคือเขายังดิ้นไปดิ้นมาขยับเขยื้อนนะครับ หันซ้ายหันขวา แต่ของกองทัพนาวิทโยธินเนี่ยอย่างกับพวกทหารชั้นสัญญาบัตรหรือครูฝึกนะเขานั่งนิ่ง หน้าตาก็มองตรง โอ้โห เห็นแล้วแบบ เริ่มอิจฉาเลยอ่ะ เราเห็นแล้วว่า เฮ้ย พวกเขาแบบมีความโคตรจะมีความแบบเป็นวินัยสุดๆอ่ะ เห็นแบบกองทัพเรือนะ ไปดูงานที่จ่าพาไปดูต่างๆนะ เออผอบอหันซ้ายหันขวานายร้อยของเรา เอ้ยนายเรือของเรา หันไปนู่นไปนี่ ตุกติ๊กตุกติ๊กหยิบขวดน้ำกินนู่นกิน ความรู้สึกขลังมากๆเลยครับ ได้เป็นนี่เป็นครั้งแรกของจ่าได้เข้าไปแล้วไปสัมผัสนะ เราเห็นเอาเห็นได้เลยว่าทหารทุกคนเขาเนียบมากๆของกองทัพเรือนี่แบบมันชิลอ่ะแบบ easy easy relax relax แต่ของเขานี่แบบเคร่งเครียดวินัยแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะโอ้สุดยอด สุดยอด แล้วเราดูอีกนะครับ คลิปต่อไปเนี่ย หรือว่าคลิปที่เราได้ดูกันเนี่ย ก็จะเห็นน้องตีนะครับ เดินมารับใบประกาศนียบัตรกับการสำเร็จหลักสูตรนะก็จะมีมายื่นบงยื่นใบปุ๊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 บยื่นบงยื่นใบให้กัน โอ้เห็นแล้วแบบสุดยอดอะแล้ว
Staff Sergeant Becerra, S O I West, A I T B, R T C. Staff Sergeant Becerra is also the recipient of the Instructor's Choice Award. Staff Sergeant Belmont, M C R D, Kilo Company.
เออ
Staff Sergeant Blaylock, M C T West, H and I Company.
Staff Sergeant Casera, S O I West, Detachment Hawaii. Staff Sergeant Chalk, third Battalion, fifth Marines, Kilo Company, who couldn't make it today due to operational commitments. P O one Air Human, who will receive a letter of attendance. Sergeant Garcia Sanchez, second Battalion, fourth Marines, Golf Company. Staff Sergeant Grubbs, third Battalion, fourth
แล้ว แล้วบรรยากาศแบบนั้นอ่ะแบบแบบ ทุกคนแบบ ภูมิใจอ่ะมีความภูมิใจในในได้หลักสูตร มันไม่ได้เหมือนไปล้างหัวสมองอ่ะแต่ทุกคนรู้ว่าความสำคัญของหลักสูตรนี้มีมากน้อยแค่ไหน แล้วคนที่ผ่านหลักสูตรเขาภูมิใจในหลักสูตรที่เขาได้ไปศึกษามา เพื่อจะเอาไปใช้จริงๆอ่ะเราเห็นสายตากับน้องๆทุกคนที่เพิ่งจบหลักสูตรมา โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอด ขอบคุณน้องตีนะน้องตีดูอยู่เนี่ยนะผมรู้สึกว่าจะไปถึงเมืองไทยแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ให้จ่าได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศแบบนั้น มันถือว่าเป็นโอกาสประวัติศาสตร์อีกประวัติศาสตร์หนึ่งนะ กับ ทหารอเมริกันกับทหารไทย แต่ทหารอเมริกันไม่ใช่ทหารอเมริกันธรรมดา แต่เป็นทหารอเมริกันเชื้อสายไทย ดูแลกัน กองทัพเรือไปงานนาวิกโยธินเพื่อไปเป็นเป็นกำลังใจให้น้องเมื่อช่วงเวลาน้องกำลังเดินมาเราก็ถ่ายรูปแปะแปะแปะให้เขา เก็บความทรงจำครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา และเขาให้เราไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขากับประวัติศาสตร์ของเขาที่เขาได้สร้าง ต้องขอบคุณน้องตีจริงๆนะครับ งานไม่นานครับประมาณ สามสิบ หรือ สี่สิบ นาที จบหลักสูตรปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะแยกย้ายทำงานต่อ <laughs> โอเคครับ คลิปต่อไปจ๋าก็แอบไปคุยถ่ายคลิปสองต่อสองกับน้องตีนะอ่าก็จะออกไปทาง in love หน่อยนะ รักพี่รักน้องนะครับ มีใจให้กันและกันก็คุยกันขำๆสนุกสนุก ก็เดี๋ยวมาฟังกันแล้วกันครับว่าจ๋ากับน้องตีคุยอะไรกันบ้าง แต่โคตรภูมิใจ โคตรดีใจ โคตรดีใจและโคตรภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน และดีใจที่น้องได้ชวนจ่ามาด้วย ครั้งหนึ่งในชีวิตมาครับ มาฟังกันว่าจ่ากับน้องตีคุยอีหยังกันครับ
เอาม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 าคือ เอาเลยครับ วันนี้มาสัมผัสโซวันนี้จบหลักสูตรความรู้สึกเป็นไดพ่อง
ดีใจครับผม
เออม่วนกันนะไอ้ขอบอกเลยนะเวลาไอ้เข้าไปแล้วมันมีความขลังดีกว่าเป็นนาวิทโยธินเพราะว่าเขาเป็นทหารเรือแล้วเขาบ่เคยมางานที่มาก่อนแต่ต้องขอบคุณที่จวนมาด้วยครับ
อืม ครับ
แล้วทุกคนแบบดูแบบเคร่งเครียดแบบซีเรียสกันขนาด
<chuckles>
ทำให้ทหารเรือต้องเกรงๆไปตัวเลยแม้กระทั่งท่านั่งนะแต่แต่เป็นไงครับวิชานี้
หนักมาก ๆ ครับผม <chuckles> หนักเลย
หนักมากๆเนาะเพราะ เพราะว่าไอ้กับฟังอ่ามี guest speaker มาอู้ว่างานเนี่ยไอ้ตำแหน่งที่น้องมาเฮียนเนี่ยบัดจะว่าตำแหน่งขี้ๆเลยอะ
อืม
คือตำแหน่งแบบซื้อสุดยอดเลย
สุดยอดแล้วอันเนี้ย
มีอย่างฝากทางบ้านก็คือความรู้สึกเป็นไดตอนนี้
อืม ตอนนี้ อยากปิกบ้านแล้วเหรอ
<laughs> โอเคครับแล้วไงเดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศต่างๆมาคือเอ่อแล้วถ้ามีคนสนใจมาเรียนหลักสูตรนี่ต้องอย่างใดผมครับ
<laughs> นั่นก็เตรียมร่างกายไว้ดีๆแล้วกัน
เตรียมร่างกายไปดีๆ นะ โอเคครับ ขอบคุณครับแล้วโชคดีกัน
ครับผม
เดี๋ยวโอไอมีของฝาก
ครับผม
เอ้ยไปไหนเอ้ย นี่ อ่ะ
อ๋อ
โอเคครับยินดีครับ
ครับผม
น้องเฮ้ยนะ แล้วไอ้ก็ดึง เอาธงนี้ดีกว่า อันนี้อันนี้ธงเป็นธงนี้ดีกว่าเออ
ครับผม ได้
Don't Tread on Me เนาะอาร์มไปเลย
ครับผม
สุดยอดครับ สุดยอด คลิปมันก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ พาไปดูงาน พาไปดูบรรยากาศ มีคลิปสัมภาษณ์สั้นๆ กับน้องตีกับความรู้สึกของน้อง จ่าก็อยากเห็นพี่น้องทหารไทยมาเรียนหลักสูตรเยอะๆครับ ทั้งประทวนทั้งสัญญาบัตรดีเลยครับ เอ่อเป็นมิตรหมายที่ดีมากๆ เดี๋ยวจ่าจะลองไปถาม สมาคมพันจ่านะ เพราะมันมีโปรแกรมสำหรับชั้นประทวนที่สามารถมาเรียนหลักสูตร ทหารการเป็นผู้นำของชั้นประทวนด้วยนะครับ เผื่อเดี๋ยวมีช่องทางให้พี่น้องทหารไทยมาเรียนหลักสูตรนี้ได้ของกองทัพเรือเนาะยังไงเดี๋ยวจ่าไปหาให้ วันนี้จ่าเขาปิดคลิปแบบคลิปแบบความรู้สึกที่ดีๆแล้วกันครับ ไม่ว่ากองทัพที่ไหนในโลกนี้นะครับ จะมีคนที่อยู่ในกองทัพ เป็นคนดีและคนไม่ดี คนดีเรารู้อยู่แล้วแหละว่าทำดีมันทำยังไง ส่วนคนไม่ดีเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงมันหรอกครับจ่าเชื่อว่าเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยครับ จ่าขอเป็นกำลังใจให้ทั้งทั้งที่ไทยและที่อเมริกาครับ สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งน้อยเปอร์เซ็นต์น้อยแต่อย่าให้สิ่งเหล่านั้นมาลบล้างกับสิ่งทุกอย่างที่ทหารดีๆอย่างเรากำลังทำกันอยู่ครับ สู้เข้าไว้ครับ จ่าขอเป็นกำลังใจครับแล้ววันนี้จ่าเชื่อว่าน้องตีก็ได้เรียนรู้อีกมุมหนึ่งอีกบทบาทหนึ่งของกองทัพอเมริกา และหวังว่าน้องก็คงจะเอาประสบการณ์นี้ไปเล่าสู่กันฟังให้กับพี่น้องทหารไทย ยินดีมากๆครับ และจ่า ขอย้ำอีกครั้ง เราทหารอเมริกันเชื้อสายไทย มีอยู่ทั่วอเมริกามีอยู่ทั่วโลกเกาหลีญี่ปุ่นกวาม อิตาลีสเปนทุกที่ที่มีค่ายอเมริกาเรามีทหารอเมริกันเชื้อสายไทย ติดต่อหาจ่ามาครับ แล้วจ่าจะติดต่อหาน้องๆ ถึงแม้จะไม่มีกำลังเงินหรือกำลัง พละกำลังไปแบบช่วยดูแลทั้งหมด แต่อย่างน้อยบอกเลยว่า เมื่อพี่น้องได้มาต่างแดน แล้วทุกอย่างเป็นภาษาปากีสอาหารเป็นภาษาเป็นอาหารฝรั่งหมด ขอเพียงคุณแค่ได้พูดภาษาไทยเท่านั้นแหละ กับคนบางคนหรือว่าใครก็ได้ที่คุณสามารถปลดปล่อยได้ แค่นั้นมันก็มีความสุขแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสได้มาอเมริกามาเรียนหลักสูตรในอเมริกา ช่วยติดต่อหาจ่าด้วยครับ เราพวกเราทุกคนทหารอเมริกันเชื้อสายไทย จะดูแลพี่น้องเราให้ดีครับ วันนี้จ่าขอลาครับ ความสัมพันธ์ของเราต้องอีกยาวนาน สวัสดีครับผม